สวัสดีครับ ขณะนี้เวลา ตีห้าสิบนาทีครับ ตื่นตื่นตื่นมีเรื่องแล้ว สินอนก็เลยบ่ได้นอน เพราะว่าเลื่อน เลื่อนเฟซ เลยไปเจอคลิปคลิปนี้แหละครับ ก็เลยฟังแล้วก็เลยรู้สึกว่า เออ เฮาก็อยากพูดเฮาก็อยากจะถาม หลังจากที่คุณแม่เพิ่นเฮ็ดคลิป แล้วก็คลิปคลิปที่คุณแม่ทำนี่ เป็นคลิปเปิดสาธารณะ ให้คนได้มองเห็น ให้คนได้เข้าถึง ให้คนได้ไปคอมเมนต์ ให้คนเข้าไปแชร์ ไปแสดงความคิดเห็นนะครับ อันนี้ ผมบ่ฮู้จักแม่ เป็นการส่วนตัวเนาะ นะครับ คุณแม่เพิ่นใส่แว่นตาที่เพิ่นออกมาระบายความในใจ
สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับแม่บัว ชัย เดอะบัว เจ โอ ทู Official ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นจังไดค่ะพี่น้องค่ะแม่บัวเปิดหัวให้เบิ่งเนาะ ตื่นเต้นมื้อเช้าตื่นขึ้นมาแม่บัวก็มาเข้า Facebook เนาะ เข้า Facebook พ่อโจก็ไปเจอ พ่อโจออกมาเว้า ข่าวมาเว้าเรื่องนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะแม่บัวก็ตกใจว่าเป็นอีหยังกันน้อว่าซั่น แต่ว่าก็เข้าอกเข้าใจแล้วได้ฟังจนเข้าใจแล้วก็ได้เบิ่ง คอมเมนต์เบิ่งหยังแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่า ก็เป็นการที่มี แม่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะเพิ่นออกมาเว้า คือพ่อโจเว้าไปนั่นล่ะค่ะแล้วก็ทีนี้ ก็เลยเป็นการคลาดเคลื่อนความเข้าใจผิดเนาะเพราะว่าตอนสายมา ตอนสายของมื้อนี้ล่ะค่ะแม่เพิ่นก็ออกมาขอโทษออกมาเว้าว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวเพิ่น แต่เพิ่นก็เลยว่าเบิดอารมณ์สิเบิ่งหมอลำว่าซั่นเพิ่นก็ก็เป็นความเป็นบทเรียนราคาแพงของการที่ เฮาสิโพสต์อีหยังเนาะพี่น้องคะการที่เราจะโพสต์อะไร พาดพิงไปถึงบุคคลที่สามเนาะ การที่เฮามีเรื่องมีราวกันอยู่ในวงในกันแล้ว กับเพิ่นสิมาโพสต์ว่าบ่ไปเบิ่งหมอลำดอกจังซั่นจังซี่ก็สร้างความ ขุ่นข้องหมองใจให้แฟน พ่อพ่อแม่แม่อีหลาหลายคนนะคะเนาะก็ เป็นการคอมเมนต์เขาไป รถทัวร์ไปจอดหน้าบ้านเพิ่นแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ออกมาขอโทษเพิ่นก็ออกมาบอกกันแล้วเนาะ คนไทยด้วยกัน ให้อภัยกันนะคะพี่น้องค่ะ กะบ่มีหยังหลายค่ะพ่อโจเพิ่นก็ออกมาเบิ่งว่ามาเว้าว่าแม่แม่คือเว้าจังซี่ก็ประมาณนี้เนาะแม่คือเว้าจังซี่มันเป็นเหตุผลมาจากอะไรความความยาวแค่ไม่ถึงนาทีนะคะพี่น้องคะก็เฮ็ดให้คนเข้าอกเข้าใจ คลิปนั่นรู้สึกว่ายอดวิวสามแสนกว่านะคะพี่น้องคะแต่ว่า แม่ก็ได้ลบคลิปไปแล้ว แล้วก็ทำคลิปออกมาขอโทษนะคะ พี่น้องกะ เป็นการเข้าใจคลาดเคลื่อนกัน แล้วก็เป็นการพูดว่าพอพอมีเรื่องกันก็เลยไม่อยากดูหมอลำทำอย่างนั้นไม่ใช่เกี่ยวกับวงนะคะ แม่ก็บอกแล้วนะคะจังไรกะ เป็น บทเรียนเวลาสิโพสเวลาสิเว้าอีหยังเนาะพี่น้องเนาะกะทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ตัวเราเองนะคะ การที่เราจะโพสต์อะไรลงไปในโซเชียลเนาะพี่น้องคะอันนี้ก็เป็นเรื่อง ยุ้มยิ้มเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ใช่เรื่องรุนแรงอะไร แต่ว่า ก็เป็นเรื่องที่สะกิดใจ ของแฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่เนาะเฮาก็เข้าไปเบิ่งก็ได้ตามกันอยู่ค่ะ ได้เบิ่งช่องนั้นช่องนี้ เพิ่นก็ออกมาเว้าเพิ่นก็ออกมาขอโทษขอโพยกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราคนไทยก็ให้อภัยกันเนาะค่ะ มาม่วนๆต่อๆกันเลยค่ะมื้อแลงนี้สำหรับ เมื่อคืนนี้อยู่ที่ บ้านประธานห้างกับม่วนซืนโฮแซวกันพี่น้องค่ะไล่เบิ่งคลิป ไล่เบิ่งคลิปบ่หวาดบ่ไหวเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ทั้งทีมงานประธานห้าง ทั้งทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ม่วนซืนโฮแซวกันค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ พี่น้องเคยมีบ่ค่ะ ปรากฏการณ์หมอลำสองวงเจ้าของคนเดียวกัน สาวน้อยลำเพลินโชว์เล่นเมื่อคืนนี้อยู่บัวขาว จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ แล้วก็งานเดียวกันวันนี้ค่ะรถสวนกันเข้ากันออกเลยค่ะ พี่น้องค่ะ งานที่บัวขาวสาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นมือนี่อีกเนาะค่ะเนาะ คือบ่เคยมีดอกค่ะพี่น้อง ในประวัติศาสตร์ชาติไทยแม่บัวว่าไม่เคยมี ไม่เคยมีเลย มียุคพ่อโจนี่ละมียุคอุ๋งอิ๋งนี่ละค่ะ พี่น้องคะที่เฮ็ดได้เนาะ หมอลำเจ้าของวงเดียวกัน และเป็นหมอลำวงใหญ่ทั้งสองวง แล้วก็รีวิวรีวิวเมื่อคืนนี่ แม่บัวเขาไปเบิ่งในในเพจ สาวน้อย สาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะ พี่น้องคะ แฟนเพลง ชื่นอกชื่นใจชื่นชอบสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นจำนวนมากค่ะกับแม่นี่หลีค่ะ พี่น้องค่ะ ไม่แพ้กันเลยสองวงนี่บ่แพ้กันเลย ลูกๆทุกคนมีความสามารถ แล้วก็ ดนตรีเครื่องเสียงทุกอย่าง แบบเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ แต่ว่าเสียมีมีแค่แต่ว่าผู้ใดมักไผก็เลือกเบิ่งผู้นั้นเนาะสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็จะมีพี่วัดศิวดลเป็นผู้นำทีมงานนะคะ แล้วก็มีพ่อกรรชัย มีน้องหมิวชนทิชา มีน้องหมิวรัชดาพรนะคะตัวแม่เหล็กใหญ่ๆ แล้วก็มี ผู้ผู้พ่อพญาใหญ่พระเอกอะ พี่ฮอดดี้พี่ป๋อมแปม แล้วก็จะมีพี่วรชัย โอ้ทุกคน มีความสามารถค่ะร้องดีเสียงดีร้องเต้นเล่นดีทั้งนั้นเลยค่ะนัทสุรศักดิ์แล้วก็น้องฮักเพงทุกคนนะคะ คุณภาพคับแก้วค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มาวันนี้จะมาเบิงอีกต่อกันเลยค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนำทีมโดยอุ๋งอิง แล้วก็อ๋อมแอม ออฟ <laughs> หกอค่ะพี่น้องค่ะหกอนำทีมนะคะ อุ๋งอิงอองแอเออุ๋งอิงออมแอม แล้วก็พี่ออฟพี่ออฟก็อออีกนะคะ พี่น้องคะเป็นอีหยังที่ เบิงเพื่อความม่วนความซื่น เกิดมาชาตินี้บ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องไปยุ่งยากอีหยังล่ะพี่น้องม่วนอย่างเดียวค่ะ พี่น้องคะ อิจฉาชาวกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องคะอิจฉาชาวบัวขาว เพิ่นได้เบิ่งหมอลำสองวง สองมื้อติดต่อกันพี่น้องคะไปเบิงไปม่วนไปซื่นค่ะหมอลำสามสี่แสนเพิ่นจ้างไว้ให้เบิงเฮาเสียบัตรแค่ร้อยกว่าบาทเข้าที่เข้างานเนาะค่ะเนาะ ไปดูไปชมไปนั่งเบิงหมอลำจิบน้ำองุ่นจิบจิบน้ำเก๊กฮวยแล้วแต่ผู้ใดมักสีใดเนาะพี่น้องค่ะ ไปเบิงหมอลำฟังเพลงม่วนๆสอดแจ้งค่ะพี่น้องค่ะไปนั่ง นั่งฟังเพลงฟังหมอลำไปเติมพลังไปเติมความ ไปเติมไปเติมพลังบวกให้ตัวเองนะคะ พี่น้องคะผู้ใดอยู่ไกลกับไปเบิงไปชมได้นะคะสองวง สองวันสองวงติดต่อกันนะคะ แต่ว่าแม่บัวได้ไปเบิงแล้วสองสองวงในวันเดียวกัน แต่ว่า สองวงในวันเดียวกันน่ะ สนุกสนานม่วนซื่นอยู่พี่น้อง แต่ว่าเสียเวลามันจบเร็วไปหน้อยหนึ่งตอนที่แม่บัวไปดูที่กินซ่ารังสิตนะคะเพราะว่า คือโดยโดยด้วยเวลาด้วยสถานที่ ด้วยเวลาที่ถูกตั้งกฎเกณฑ์มานะคะ นักร้องก็ต้องขึ้นพร้อมกันทีละสี่คนห้าคนค่ะม่วนซื่นลูกเต้า แต่ว่านี่เราไปดูวันละวง เบิ้งให้เต็มอิ่มเลยค่ะ พี่น้องคะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ผู้ใดกะ มักคือเก่าค่ะจังใดก็มักคือเก่าม่วนคือเก่ามักม่วนผู้ใดมักม่วนก็ไป ผู้ใดบ่มักม่วนก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะจังใดก็ เป็นกำลังแรงใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้พ่อโจนำทีมสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ม่วนให้ซื่นจังซี่ตลอดไปเนาะค่ะเนาะทีมงานเพชรทีมเพชรทั้งสองวงเป็นกำลังใจให้นะคะจังใดกะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้พ้อกันซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อก่อนจากกันเฮ็ดจังใดพี่น้องก่อนจากกันกดติดตามให้แม่บัวแน่กดกระดิ่งติ้งติ้งให้แม่บัวแน่เด้อค่ะเด้อผู้ใดผ่านไปผ่านมาพ้อคลิปแม่บัวกะ อย่าสะเลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะกดให้แม่บัวแน่เด้อค่ะ กดติดตามให้ชัยเดอะบัว เจ โอ ทู Official ค่ะ สวัสดีจ้า